กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องลองรู้ดูเที่ยว Life of man in Nature หลายต่อหลายคนคงสงสัยว่าผมหายไปไหนตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวอิตาลีใช่ไหมครับ ผมต้องยอมรับเลยครับว่าการเที่ยวอิตาลีครั้งนี้เอาแรงผมไปเยอะทีเดียว แถมต้องกลับมาลุยงานหาเงินที่ถลุงไปกับการเที่ยวครั้งนี้นั่นเองครับ และอีกอย่างนะครับทุกคนในบางช่วงบางตอนของชีวิตเราเนี่ยเราก็ต้องการพักจิต พักใจ พักสมองของเราบ้าง นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงหายไปจากจอ YouTube เป็นเดือนนะครับ กลับมาในวันนี้จะไม่ทำคลิปก็ไม่ได้ เพราะใจเรียกหาจริงๆครับผม ใช่แล้วครับ คลิปเก็บเห็ดที่ใครหลายๆคนตั้งตารอคอย ผมเองก็ตั้งตารอคอยเห็ดมาระยะหนึ่งแล้ว เพราะด้วยอากาศที่แห้งแล้งมากนั่นเองครับ แต่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีพายุฝนกระหน่ำลงมา ผมจึงคิดว่าเจ้าเห็ดก็คงอยากมาอวดโฉมของพวกเขาเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รอช้า เราไปตามหาเห็ดผึ้งหวานพร้อมๆกับผมกันเลยดีกว่านะครับ
เจอ เห็ดนะครับ ไม่รู้ว่าทำไม มันขึ้นมาแบบนี้ ก็เสร็จเราเลยสิครับ ช่วงที่ฝนตกใหม่ๆอย่างนี้นะครับ เราต้องหา ใกล้ๆทางอย่างนี้แหละทุกคน มันถึงจะมีเห็ดนะครับ นี่อันนึง ดูสิ ถูกกิน แต่ไม่มีหนอนนะครับ เพราะว่ามันเกิดเร็วช่วงฝนตกใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็ตัดออกเลย นี่ โอ้ นี่ไงดอกหนึ่งทุกคนเอ๋ย โดนกินไหมเนี่ย เหียนตุปุอยู่ พอได้ครับ พอได้ นี่ โดนกินนิดหน่อย หาไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มันเพิ่งจะเกิดเนาะ มันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ หรือว่าถ้าโชคดีก็จะเห็นกลุ่มใหญ่ๆบ้าง แต่ว่าเราก็ต้องขยันเดินนิดหน่อยครับช่วงนี้ ถ้าเรายังไม่เจอกลุ่มใหญ่เนาะ มันก็จะแบบเกิดกระจัดกระจายกันครับ โอ้ย นั่นไงดอกหนึ่งทุกคน สองดอก สามดอก อุ้ย สี่ดอก อุ้ย ทุกคนครับ ผมตื่นเต้นมากเลย เห็นบ่นั่น เห็นบ่ นั่นดอกหนึ่ง เนี่ย ดอกนี้ที่เห็นดอกแรกเลยครับ ดอกหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวผมมาลุ้นดอกนี้ดูพี่น้อง โอ้ย เป็นตางามแท้ ป๊าด อื้อหือ ดอกสวยมากทุกคนเอ๋ย ป๊าดติโท ค่อยๆเหลา ทุกคนมันสวยมาก สวยมากครับ ตาย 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 ดูสิครับ มันงามมาก นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ก็เตี้ยล่ำเหมือนกัน งามคัก สวยมากทุกคนเอ้ย ไปเอาดอกนั้นกันเลย นี่ดอกนี้ ถูกกินแล้วเนี่ย ถูกกินแล้ว นี่ครับ นี่ครับทุกคน เห็นไหม นี่นะครับผม ปิดหน้าไว้จะได้ซูมเห็ด มันถูกกินครับผม เดี๋ยวมาเหลาเลย โอ้โห นะ ป๊าดติโท สุดยอด ตรงที่มันโดนกินก็ไม่เป็นไร ตัดออกนิดหน่อยนะครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ไปเอาข้างหลังเลย ไป ทุกคน ตอนแรกผมนึกว่ามีแค่ดอกนี้ดอกเดียวทุกคน นี่ตรงนี้ก็มีดอกหนึ่ง สองดอก หนึ่งดอก สองดอกนะครับ เรามาเก็บกันเลย นี่ครับทุกคน อื้อหือ ทุกคนมันสวยมาก จริงจัง เจอดอกข้างหน้าเลย คือมันพอดีเก็บมากเลยครับทุกคนดูดิ มันไม่พอดีไปกว่านี้แล้วนะครับ เนี่ย เห็นบ่ มันสวยมาก ว้าว ทุกคนเอ๋ย โอเคครับทุกคน เราได้มาประมาณ 5 ดอกนะครับ ที่อยู่ในบริเวณนี้เนาะ เดี๋ยว ผมจะเดินดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าจะมีเพิ่มเติมไหมนะครับ ข้างหลังมันเป็นดงหญ้านะทุกคนมันอาจจะแบบหายากนิดหน่อยเนาะ แต่เดี๋ยวเรามาหาดูกันครับ มีอีกไหม มีอีกไหมเอ่ย ที่เป็นตุ่มเป็นตุ่ม ฝั่งโน้นอาจจะมีหรือเปล่า อาจจะอยู่ในดงหญ้าก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดลุยหญ้านี่ก็คือ เห็ดจะมา กัดเราเปล่า ก็ไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่นะ อุ้ยนี่ไงดอกนึงทุกคน ผมมองข้ามไปได้อย่างไรหรือเปล่า โอ้แมนแมนโอ้ดอกมันใหญ่เลย หากลับไปกลับมาก็ มาตายตรงที่เดิม นี่อุ้ย เอา มีดบาดมือทุกคนเอ๋ย เอามีดใหญ่มามันก็อย่างนี้แหละ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ดูดิ มันใหญ่มากทุกคนเอ๋ย เกือบบ่เห็น โอ้ยเลือด ไม่เป็นไร สวยมาก ครับโอ้ยเลือดก็ออก เห็ดดอกนี้ตลกมากครับทุกคน ดูสิ อ๋อเขาเป็นเชื้อราครับ เขาเกิดแล้วทีนี้ก็ ฝนมันลงมาเนาะ มันก็เลยทำให้เขาแบบ เกิดเชื้อรานะครับ ปล่อยเข้าไปซะ มันตลกดีที่มันมาเกิดแบบนี้เนาะ ทุกคนครับ มันเหมือนเห็ดเลยอะ ตรงเนี้ยครับ ข้างทางเลยทุกคน เอ้ย เห็ดผึ้งหรือเปล่านี่ โอ้ย ใช่แล้ว น่าจะเป็นเห็ดผึ้ง เสร็จเรา มีดอกเดียวนี่บ่ โอ้ย ตัดออกหลายโพด นี่ครับ เหลืองแล้วทุกคน แต่ว่าก็ยังได้อยู่ครับ เนาะ ดิน นี่ครับ ทุกคน ดูข้างในนั่นสิครับ ดอกยังใหญ่เลยทุกคน เราต้องขึ้นมาเอาแล้วครับทุกคนครับ ดอกหนึ่งคือมันน่าจะแก่แล้วผมว่า เนี่ยดอกเนี้ย ใหญ่มาก มันนิ่มนะครับ แต่ว่าอีกดอกหนึ่งอ่ะน่าจะเอาได้ นี่ดอกนี้ หรือว่าอันนี้ ฟ้าดิทั่ว แกงในอิ่มตัวนี้ ครับ สวยงามทุกคนเอ๋ย เบิ่ง อันนี้เป็น ไม่ใช่คานโยแฮนนะครับ เป็นซอมคอแฮท เพราะดอกมันจะไม่เป็นสีดำครับ โอ้โห เต็มกระคู่เลยดอกเดียว เดี๋ยวมาสำรวจดอกนี้ก่อน มันนุ่มนะครับทุกคน แล้วมันก็เนี่ย หัวมันจะหักแหละ ไม่เป็นไร ปล่อยมันไปแล้วกัน เจออีกแล้วครับท่าน ดอกหนึ่ง สองดอกครับ แต่ว่า มันโดนกินเยอะเลย ไหนดูซิ เหลืออะไรให้เราเก็บบ้างไหม ไม่ค่อยจะเหลือเท่าไหร่ครับทุกคน แต่ก็ยังได้อยู่ เห็นบ่เนี่ย ฝั่งทางนี้กวงหมดแล้ว นะครับ อุ้ยดูนี่ครับทุกคน มันกำลังจะขึ้นมาหรือเปล่านี่ นี่ โอ้ย สองดอก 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 เราไม่รอให้ทากมากินแล้วเราเอาก่อนทากเลยแล้วกัน เนื้อมันจะขาวมากเนียนมากครับ หนอนไม่มีเลยทุกคนเลย นี่ครับผม ขาวเชียว <sighs> โอ้ นั่นไงดอกนึง อยู่ไกลแต่เราก็ยังเห็นครับทุกคนเอ๋ย <sighs> ดอกนี้งามเด้อนี่เด้อ อู้ ดอกนี้งาม งามมาก งามมาก ดูดิ ไม่มีหนอนเลย มันเพิ่งเกิดครับ สวย บ่มีอีกบ่นี่แบบนี้ ดอกงามมาก เดี๋ยวเฮาย่างตามทางนี่ขึ้นไปเลยครับ แล้วเฮาก็สิพยายามเบิ่งขอบหนทางเนาะครับ ว่าสิมีเห็ดบ่นะครับ หรือบ่กะคันมีเป็นแบบที่โล่งๆนะครับ เฮาก็สิย่างเข้าไปเบิ่งครับผม ตามผมมาเลยครับ สำหรับในการตามหาเห็ดนะครับ นอกจากเราจะใช้ความอดทนนะครับในการเดินนะครับ ตามหาแหล่งต่างๆนะครับ ที่คิดว่าจะมีเห็ดแล้ว เราก็ยังต้องใช้ความเชี่ยวชาญนะครับ ความสามารถที่เราต้องคาดการณ์ด้วยนะครับ ว่าตรงไหนที่ควรจะมีเห็ด ตรงไหนที่ไม่น่าจะมีเห็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องพิจารณาแล้วก็ใช้ความสามารถใช้ประสบการณ์ที่เราสะสมมาในการเก็บเห็ดนะครับ มาใช้ในการเก็บเห็ดด้วยนั่นเองครับ เพื่อที่จะทำให้การเก็บเห็ดของเรานั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็ประสบความสำเร็จได้เห็ดกลับบ้านนั่นเองครับผม เดินเลยนะเมื่อกี้เนี่ยครับ ทุกคน อันนี้คือเห็ด เปียกคือคอเห็ดนะครับผม แต่ว่ามันนุ่มแล้ว เห็ดขาลายนะครับ มันนุ่มแล้วครับผม อันนี้เราไม่เอานะครับ กินได้ เจออีกดอกหนึ่งแล้วครับทุกคน เห็ดผึ้งขาลายแล้ว อันนี้มันก็สวยมากด้วยเนี่ย อันนี้สวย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  ขายังใหญ่เลยทุกคนเลย นี่ดูดูดู เห็นไหมครับ ดอกนี้คือสวยมาก เนี่ยเอาไปเลยนะครับ แต่เห็ดชนิดนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึงในการกิน ต้องระวังตรงไหนใช่ไหมครับ ก็คือว่าเห็ดชนิดนี้เนี่ยเขาจะมีพิษนะครับ ถ้าเกิดเราทำให้สุกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลากินเห็ดขาลายนะครับ จะต้องทำให้สุกนะครับ โดยต้ม 10 นาทีนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสุกนะครับ เมื่อกี้มีคนผ่านมานะครับ <laughs> กับหมานะครับ หมาแอบตกใจทั้งผมแล้วก็หมานะครับ แล้วทุกคนเห็นไหมอยู่ข้างๆนี่เห็ดผึ้งหวานทุกคน บักงามหนึ่ง บักงามหนึ่งครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ มีอีกบ่เนี่ย นี่ทุกคน อุ้ย สวยมาก ดูสิครับ สวยมากเลยอะ ได้อีกแล้ว อ่ะ ตืมกัน อ๋อ ข้างๆกันนี่ครับทุกคน ผมก็เจอเห็ดด้วยนะครับ นี่ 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 อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายอีกนะครับ กำลังตูมๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อุ้ย ตรงนี้ก็สวยมาก โดนกินนิดหน่อย ครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ เจองูด้วยจ้า ทุกคน งูชนิดนะครับ ชื่อว่าสนุนะครับผม ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นงูดังแหอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันไม่มีอันตราย ไม่มีพิษนะครับทุกคน นะ มันจะเลื้อยเร็วหน่อย แต่ว่าช่วงนี้มันจะอาจจะขี้เกียจนะครับผม ไม่ไปไหนเนาะ ทุกคนผมคิดว่าผมเจอเห็ดดอกยังใหญ่เลยอ่ะ ตรงเนี้ย ใช่แน่ๆเลย ว้าว ทำไมโชคดีอย่างนี้ครับ ดูดิ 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 เดี๋ยวดูงูก่อน พูดนะ ยังสวยเลยอ่ะ ดูครับ งามมาก เจอเห็ดอีกแล้วครับทุกคน อันนี้เป็นเห็ด โอ้ย นี่ข้างๆกันนี้ก็เจอ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานอีกแล้ว สุดยอด สุดยอด อันนี้เฒ่าแล้ว แก่แล้วครับทุกคนอันนี้ แต่ว่าอันนี้ยังไม่แก่นี่ทุกคนเอ๋ย ปาติโท ดูสิครับ ว้าว ว้าว สวยอีกแล้วครับทุกคน มีอีกไหมเนี่ย มันจะอยู่ริมถนนนะครับ มันจะอยู่ริมฝั่ง เนี่ยจริงๆผมหานะครับ ผมก็หาตามเลียบถนนไปนะครับ ริมฝั่งนะครับ ที่เป็นขอบป่านะ มันก็จะอยู่ตามแนวรั้วอย่างเงี้ยครับ เนาะ มีอีกไหมเอ่ย โชคดีมากเลย โอเค เราไปหากันต่อครับผม ไป เดินมายังไงก็เจอหมดทีนี้น่ะ ทุกคนเอ๋ย เรามาแย่งชิงกับ กับตัวนี้ดีกว่าไหม ขอโทษนะครับผม ผมขอละกันดอกนี้ ตัดออกแล้วกัน อ่ะ แบ่งกัน คุณเอาครึ่งหนึ่งผมเอาครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้ย ทุกคนมันมาเกิดอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ มาเกิดอะไรตรงนี้ ก็เสร็จแล้วนะสิครับ งามมาก ดู สีสวยมากครับทุกคน อ่ะ กินซะ เสียงดัง มันสดน่าอร่อยมาก ดูสิครับทุกคน หอมหอม ไป มาเจอเข้าที่เข้าแล้วครับทุกคน อันนี้ก็คือเห็ด อินดิโก้ขอแฮชนะครับ อุดมสมบูรณ์มาก เนี่ย ถ้าเกิดเราตัดขาเขาเนี่ย มันจะเป็นสีเหลืองก่อน มีแมงเข้าปาก พอตัดไปนะครับ มันจะเป็นสีฟ้า ขาเขาจะแดงๆนะครับ ใต้ดอกเขาก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับ เข้มๆ กินได้ครับ
และนี่ก็คือวิถีของ Man in Nature ลองรู้ดูเที่ยวกับการตามหาเห็ดที่เป็นที่นิยมอันดับหนึ่งของยุโรป นั่นก็คือเห็ดผึ้งหวาน หรือตามที่คนเดนมาร์กเรียกว่าคาร์ลโยแฮนนั่นเองครับ
ถ้ามองไม่ดีอะ <laughs> มาเกิดอะไรตรงนี้เนาะนอนนี่เนาะ
ก่อนที่ทุกคนจะเชียร์ให้ผมทำเมนูแกงแกงลาบลาบแบบไทยเรา ผมต้องแนะนำแบบนี้ครับว่าเห็ดแรกรุ่นที่เก็บมาได้นั้น ถ้าจะให้เข้าถึงรสชาติเห็ดอย่างแท้จริง และอร่อยไม่แพ้กับแกงเห็ดบ้านเรา ก็ต้องนำเห็ดสดมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วนำไปทอดเนย แค่โรยเกลือและพริกไทย ทอดให้พอเหลือง แล้วทานตอนร้อนๆ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าอูมามิจริงๆครับ วันนี้ผมต้องลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ
ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้วครับทุกคน